ใช่ไหม
ขุดแล้วขุดแล้วขุดแล้ว
โอเคเอาห้องแค่นี้ก่อนไหม
อ๋อ
โอเคได้เลยฮะ
ปิดประตูด้วยเผื่อมีมอน
ได้ ไม่ประตูเดี๋ยววางของคราฟก่อนนะ
ถ่ายคลิปอยู่ใช่ไหม
โอเค ใช่ถ่ายคลิปอยู่ วู้ทำเกาะไดมอนด์ด้วยแต่ไม่เอานะท่านผู้ชมมันไม่ดีนะไม่ดีต่อสังคมนะ
โอ้ปะ เตาเผาเยอะๆไปเลยถอยถอย
เตาเผานี่ เอา
ก่อน
พี่ว่าครับเตาเผาแล้ว โอ้โหโอ้บานเลย
แคมป์ไงแคมป์ข้างหลังมึงอีกข้างหลังก็วางได้นะเนี่ย
แคม ไม่ต้องเอาแค่นี้ก่อนแค่นี้พอละเตาเผาแม่งเต็มละ
แล้ว หาทางออกก่อน
แป๊บนึงอันนึง
แล้วก็ปิดแม่งข้างหน้าตรงนี้
ไม่พี่รู้ละนี่
กั้นอันตรายแบบสุดยอด
อ้าว
โอ้เอาเป็นประตูเลย
เฮ้ย ประตู
งั้นนี่เป็นบ้านใต้ดินป่ะ
เอาบ้า
เออน่าจะแจ่ม
นี่สองชั้นประตู บีมนี่ตรงนี้
เดี๋ยวเคลียร์ห้องกันก่อนเลยนะ
ได้
เราจะได้เอามาเป็นบ้านใต้ดินกัน
ใช่นะฮะทำบ้านใต้ดินนะท่านผู้ชม
มีบ้านสำรอง เผื่อบ้านนี้เกิดอะไรขึ้น หรือผิดพลาดก็ยังจะมีบ้านนี้อยู่
ก็เป็นบ้านที่มีแต่แร่ไดมอนด์นะ ก็จะจำไว้นะจะจำ
ตีเบล
ไว้ให้ดีนะ
นะโอเค
โอเคนะฮะแล้วก็ทำตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะ โอเคนะแล้วก็วางตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเคนะ
บ้านนี้ต่อให้บึ้มแม่งก็สร้างใหม่ได้
ใช่นะคะเพราะมันอยู่ใต้ดินนะฮะ โอเคนะขั้นต่อไปนะฮะแล้วก็ทำกล่องเชสกันนะสำหรับ
บ้านใต้ดิน
ใช่นะฮะ
บ้านจู้ท่านผู้ชม
โย
No โอ้โหประตูสองชั้น
พูดยังไงอีสานเลย
ล็อกแบบแน่ๆ
ก็ตรงนี้นะ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะโอเคนะฮะ
กูเคลียร์ห้องละ นะดูใหญ่ไหมใหญ่อยู่เนาะ
แป๊บนึง ตรงนี้พี่ว่าหลังคานี่เอาสักสามเนี่ย
เนี่ยพี่เน็ตเตียงเดี๋ยวเรามานอนนี่นะ
ได้แล้ว
เนี่ยมานอนที่นี่เตรียมสร้างที่ห้องที่นอนแล้วแหละ
ได้เลย เฮ้ย แป๊บนึงนะผู้ชมแบตหมดขออนุญาตนะฮะ
power bank
เอา ขออภัยนะฮะ
พลังไปหยิบพลังธนาคารมา
ลังธนาคาร มี power bank ไหมวะ
อ้าวไม่เจอพลังธนาคารเหรอ เสียใจว่ะพี่เน็ต
ฮะ
กูขุดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอเค งั้นแหละดีละ
อ้าวไม่เจอพลังธนาคารเหรอ ไม่เจอเหรอ
โอเคนะฮะท่านผู้ชมก็มาต่อกันนะ ขออภัยนะ กลับด้าน ขอโทษนะ โอเคนะ ก็บ้านเราก็แสนสุข
นั่งด้วย
สงบนะฮะ <laughs> บีมพี่พูดละเดี๋ยวแป๊บนึง ไหนๆก็ไหนๆละ ตรงนี้เป็นเชดเดียวใช่ไหม ได้เลยฮะแป๊บนึง
เขามีแต่เช็ดเป็ด
เชดเป็ดนะ <laughs> ไม่ใช่นะ เอ้ย จึ๊บ
ตกแต่งบ้านครับ
นี่นะฮะสวยงามฮะ
ขอตกแต่งบ้านก่อน
ได้เลยนะ เช็ดในนี้นะฮะ ก็จะมี เดี๋ยวผมจะทำที่ขุดเยอะๆเลยนะฮะ เพื่อให้แบบ หากว่าแบบ มีอะไรขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็
พี่เนตครับประตูมาใส่ตรงนี้ดิ
แป๊บนึง
ประตูเหมือง
ดา
ให้แบบมีทางขึ้น
ผมก็จะทำที่ขุดไดมอนด์นะฮะ ทำเลยไหม เลยนะ
เดี๋ยวใจเย็นดิจะเอาเลยเหรอ
ไม่รู้ดิ
เอาเลยก็ได้เอา
เด็กที่ขุดไดมอนด์นะ มี item frame ไหม
ไม่มีหนังวัวตอนนี้ ใครจะไปหาหนังวัวได้ตอนนี้
มีนะพี่น่าจะมี
อยู่ที่บ้าน
อยู่บน
หลังนู้น หลังนี้ไม่มี
ยามันไฟเวอร์นะฮะ โอ้โห ที่ขุดเต็มนะฮะ นี่นะ นี่ก็คือที่ขุดของเรานะฮะ บีมเป็นไง โอเคเลยไหมที่ขุด เยอะจริงๆนะฮะ แล้วก็ทำที่ขุดเงี้ยไปเยอะๆนะตุนไว้นะ โอเคนะ เข้าใจตรงกันนะฮะ ก็ที่ขุดแม่งเต็มบ้านเต็มเมืองนะฮะ ที่ขุด
เฮ้ยอย่านั่งหน้าจอดำนะ ขอไปกินน้ำปัสสาวะก่อน
ได้ โอเคนะฮะ แป๊บหนึ่ง
ถ้าหน้าจอดำดูด้วย
โอเค
กินน้ำปัสสาวะได้
แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม โอเคนะฮะ ก็มาต่อกันนะ สู้ไปคงปัสสาวะนะฮะ ปัสสาวะอยู่นะฮะ
กินน้ำปัสสาวะเรียบร้อยครับ
แล้วก็เก็บแร่ธาตุนะฮะ
นะฮะท่านผู้ชมครับ ผมมีอะไรจะบอกครับ
มีอะไร อันนี้ก็คือ
cobblestone หมด
อะ cobblestone
cobblestone
อันนี้ก็คือของที่หามาได้นะ
หิน ไปค้าไปหน่อยดิ
อะ
งั้นเราเก็บของดีไว้ที่นี่แล้วกัน
แล้วแต่
ไปหยิบไป
เดี๋ยว
ขุด cobblestone ให้หน่อย
cobblestone เหรอ
นี่มันเป็นหินเนี่ย
อ๋อทำไม อยู่
ไปขุดได้หน่อย
ก็อยู่ใน chest เต็มเลยเนี่ย
ใช่เหรอ
เนี่ยพี่ขุด
เดี๋ยวไปเก็บเหล็กด้วย
พี่ยังไม่ได้เก็บเลยเนี่ย ของพวกเนี้ย มึงดูเอาเอง โอเค ส่วนเราก็เดี๋ยวมาแล้วกันคิว
ไปไหน
เข้าบ้านแป๊บ
บ้านไหน
ก็ไม่บ้านข้างบนอ่ะ เดี๋ยวไปหา item frame ก่อน
แล้วก็ฝากหยิบอาหารมาเยอะๆด้วย
ได้
ทางขึ้นไม่มีอ่ะ เดี๋ยวเคลียร์ทางขึ้นให้เดี๋ยวรอแป๊บนึง
เอาไง ได้
กะกำลังจะทำทางขึ้นอยู่
อันนี้บ้านอะไรเนี่ยแป๊บนึงนะท่านผู้ชม
ฮะ เป็นห้องเหมืองใต้รับพอดีเลย รอก่อน
โอเคนะฮะก็มาต่อกันนะฮะสำหรับ คลิปนี้นะฮะ ซุปเปอร์บิมคุงและผมติดสายนิดนึงนะฮะ ก็เลยไปแยกย้ายกันก่อนนะแล้วก็มาเรียบร้อยแล้วนะฮะส่วนเราก็มาเล่นเกมกันต่อนะฮะ
เอาขึ้น
ก็คืออย่างเงี้ยเดี๋ยวผมต้องไปบุกที่ต้องเข้าบ้านให้ได้ก่อนนะเพราะว่า monster อยู่ในข้างนอกน่าจะเต็มเลยนะฮะ แต่แม่งก็ดีนะ
ไปด้วยกันปะ
ไปดีปะ
เดี๋ยวไปด้วย
ใครจะเป็นคนเคลียร์ทางให้
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกูเคลียร์ทางให้ก็ได้
โอเค
เดี๋ยวปิดทางตรงนี้เดี๋ยวพยายามทำให้ตรงนี้ไม่อันตรายกัน
ได้เลย
ที่ขุดกูก็จะพังแล้ว
ที่ขุดเลย
บัดซบว่ะ ที่ขุดเห็ด อย่าใช้ที่ขุดไดมอนด์
เหล็กเหรอ ไม่ใช้ใช้เฉพาะที่สำคัญ เอางี้แล้วกันเดี๋ยวพี่มาแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยว เอาไปเก็บไว้ข้างล่าง
ใช่เลยค่ะ เนี่ยบีมาข้างล่างก่อนดิ
ทำไม
มาดูดิ
อ่ะ
มาข้างล่างแป๊บนึงมีเชดเล็กอะ
ทำไมวะ
ลองเข้าไปดูเชดเล็กกันดิ
มีที่ขุดเต็มเลย
ไม่ใช่
ใช่ไหม
เข้ามาดู
อะไรล่ะ
น่ะเดี๋ยว
บอกกูมาเลยเดี๋ยวกูค่อยลงมาดูก็ได้เดี๋ยวไปเคลียร์ทางให้พี่เน็ตก่อน
ที่ขุดเหล็ก มีที่ขุดเหล็กอยู่อะ
เดี๋ยวเป็นบอดี้การ์ดให้ก่อน
โหที่ขุด diamond ขุดเร็วมากเลยฮะท่านผู้ชม
เอาใช้แล้วเหรอ
ใช้ไปนิดนึงเอาเหี้ยแม่งเครื่องแม่งค้างอ่ะขออภัยนะฮะ เล่นไม่ค่อยถนัดเลย เพราะเดี๋ยวมันจะบังลำโพงด้วยไง
ใช้ทำไมวะที่ขุดไดมอนด์
โหมันแตกยากด้วยล่ะบีมแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ
เออว่ะ
แม่งมันไม่ได้ขุดแร่ธาตุที่จำเป็นแล้วเนี่ยเพราะปกติเราก็จะใช้ที่ขุดเหล็กกับหินเท่านั้นไม่ใช่หรอใช่ปะล่ะอ้าหล่น
อุตส่าห์ทำทางให้ซะดีเลย
เยี่ยมละแต่เมื่อกี้พี่หล่น โทษทีเครื่องแม่ง
จะขึ้นมาทำหอกด้วยอะไรวะเนี่ย
ฮะ
พี่ปิมจะขึ้นมากับพี่เน็ตทำไมเนี่ย
ทำไม
แม่งเช้าแล้วเนี่ย
ใช่หรอ
เออ
monster ตายหมดแล้วดิ
ตายก็ฮะเช้าแล้วไม่ตายก็บ้า
โอเคนะฮะเราก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ
พี่เน็ต กูคิดอะไรออกแล้ว
อะไร
รอข้าก่อน วันนี้เราจะไปเอาเตียงมานอนใต้ดินกัน
<laughs> ความคิดแหลมนี่
แต่ว่าขนแกะจะพอป่ะ
พอ ก็ตัดขนแกะไงเรามีฟาร์มแกะอยู่ไม่ใช่เหรอ
ก็มีเหล็กด้วยไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไง
แต่เดี๋ยวบิมค้ำให้เหล็กอะ
ได้เลย
พอรู้ใช่ไหม ใช้ขึ้น นี่เยี่ยม
เราก็จะทำห้องใต้ดินให้เสร็จนะฮะ
เรียบร้อยอุ้ยเหี้ย
อุ้ย skeleton เฮ้ยหยอด หยอด
วัดจุวัดจุวัดจุ
อ้าเลยเรียบร้อยนะฮะ เราก็ได้กระดูกมานะ เอาไปทำ
โอ้โหไปขุด diamond มาไปขุด redstone มาขุด lapis มาเวล5เลยกู
มันมาก พี่ก็เลเวล5เหมือนกัน <laughs> เฮ้ยเจอวัวแล้ววัวแล้ว
เฮ้ยแกะ เออไปลากแกะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ลากแกะที่
แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ไปเอา
ไปเอาข้าวมา เร็วไปลากบัวไปด้วย
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่ไม่มีข้าวอ่ะ
อุ้ย กูเผลอตบอ้าวทำไมวัวมันตบเราได้ด้วยเหรอ
เปล่า
เมื่อกี้กู
เฮ้ย พี่ว่าไม่น่าใช่แล้วล่ะ
อาหารปิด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 มอน
อาหาร ขออภัยนะโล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 
อ้าว
โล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 นึกว่าวัวขวิดตูดนะฮะ
ปิดมอนโอ้ ยนึกว่ากูจะตาย เออ
ไปแล้วเดี๋ยวพี่เข้าบ้านกัน
ไปเร็วไปเอาวัวเอาไปเอาไอ้นั่นมาล่อวัว
ได้ฮะ
เดี๋ยวเราจะต้องทำฟาร์มอาหารข้างล่างแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไปทำไอ item frame แป๊บหนึ่ง เครื่องแม่ง lag อะ
แล้วก็ไปจูงวัวมาด้วยแล้วกัน
อือฮึ
เครื่องกูก็แหละโอ้ย
โอเคนะ เดี๋ยวคลิปก็ขอจบกันเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ เพราะว่าสำหรับ คลิปนี้นะฮะ เราก็ได้ห้องเราได้ diamond มาแล้วนะฮะ แล้วเดี๋ยวให้ข้างหน้าเดี๋ยวผมจะทำไอ้นี่นะฮะ อะไรนะ โต๊ะ enchant นะฮะทำไงนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาบอกกันทีหลังนะสำหรับคลิปนี้นะ
ติดตามคลิปหน้านะครับ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ช่วยสับตะไคร้ด้วยนะครับ
เมื่อกี้จะคราฟอะไรวะ
กดไลค์ด้วย
เมื่อกี้บีมจะคราฟอะไรนะ